เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆทำเลดีนะครับ ติดถนนลาดยางเลยนะครับ แปลงนี้ แถมสำคัญทำเลดีทำเลทองเลยนะครับ จะเปิดร้านค้าร้านอาหารปลูกบ้าน หรือซื้อเก็บเก็งกำไรก็ได้เลยครับ อยู่ในแหล่งชุมชนตรงข้ามหมู่บ้านเลยนะครับ ใกล้ตลาด ตัวที่ดินเนื้อที่1ไร่1งานครับ ฟรีโอนด้วยครับ ถมแล้วเรียบร้อย พิกัดที่ดินอยู่ตำบลหนองยางอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ราคาอยู่ที่ 4.5 ล้านบาทนะครับ ฟรีโอน พิกัดใกล้กับอุทัยเจริญการเกษตรนะครับ ติดถนนเส้นหลักเลยนะครับ เส้นหนองฉางหมายเลข 333 ครับ ใกล้โลตัสเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ใกล้ปตท.เซเว่นนะครับ ใกล้ตลาดนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ ที่ทำเลดีๆ แบบนี้ เหมาะซื้อเก็บซื้ออยู่ ซื้อเก็งอะไรก็ได้เลยครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดถูกต้องนะครับ สนใจติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ